2 ตุลาคมวันละมาตรากับ Tax-EZ นะคะ วันนี้เรามาต่อมาตรา 77/1 คำนิยามกันค่ะ 77/1 วงเล็บ 21 นะคะ อยู่ภายใต้บทบัญญัติแห่งประมวลรัษฎากร ลักษณะ 2 ภาษีอากรฝ่ายสรรพากร หมวด 4 ภาษีมูลค่าเพิ่ม ส่วน 1 ข้อความทั่วไป ดังนั้นมาตรา 77/1 นะคะ จึงอยู่ภายใต้ส่วน 1 หมวด 4 ลักษณะ 2 แห่งประมวลรัษฎากรค่ะ 77/1 วงเล็บ 21 พูดถึงอะไรนะคะ พูดถึงเขตปลอดอากรค่ะ เป็นนิยามของคำว่าเขตปลอดอากร ซึ่งเขตปลอดอากรค่ะ เดี๋ยวก่อนจะอ่านด้านหลังนะคะ ขออธิบาย คำว่าเขตปลอดอากรตรงนี้ก่อน สมัยก่อนค่ะ เดิมนะคะ ในประมวลรัษฎากรนะคะ ตรงเนี้ยไม่ใช่คำว่าเขตปลอดอากร มีการแก้ไขเมื่อปี 2544 นะคะ ก่อนปี 2544 ประมาณเดือนกันยายนเนาะ เขาจะใช้คำว่าเขตอุตสาหกรรมส่งออกค่ะ Export Processing Zone หรือถ้าเราคุ้นๆหูเราก็อาจจะแบบEPZ EPZ เนาะ ถ้าสมัย ก่อนตอนเราทำงานใหม่ๆ ตอนสมัยก้อยทำงานเนาะ ใหม่ๆเนี่ยก็ยังแบบEPZ เนี่ยเคยได้ยินอยู่ แต่หลังๆเราไม่ค่อยได้ยินคำนี้แล้ว เพราะอะไร เพราะว่า เขตอุตสาหกรรมส่งออกเนี่ยถูกเปลี่ยนไปแล้ว ก็คือเหมือนถูกยุบรวมกันไปนะคะ เปลี่ยนชื่อไปเป็นเขตปลอดอากร ซึ่งเขตปลอดอากรตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นภาษาไทยเนาะ มันก็จะซ้ำกันกับเขตปลอดอากรตรงนี้สีเขียวข้างหลังนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตามนิยามของวงเล็บ 21 เขตปลอดอากรตรงนี้เขาหมายถึง Free Trade Zone ค่ะ ก็คือ FTZ นะคะ ตัวย่อก็คือ Free Trade Zone ตรงนี้ก็คือเขตปลอด อากรไม่มีรอเรือค่ะ ดังนั้นปัจจุบันจึงปรับเปลี่ยนรวมกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โดย FTZ เนี่ยค่ะ ก็ทำหน้าที่คล้ายคลึงกันกับ EPZ เนาะ ก็ยังเหมือนเดิมแค่เปลี่ยน EPZ เป็น FTZ เนาะ แต่ว่าตัว FTZ นะคะจะครอบคลุมกิจการมากกว่าทั้งอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมและบริการ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันก็จะสอดคล้องกับมาตรการทางภาษีรวมทั้งเหมือน WTO หรืออะไรด้วยในเหตุผลตามที่ search มานะคะ แต่ว่าก็ยังไม่กล้าลงรายละเอียดลึกผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะเหตุผลนั้นจริงหรือเปล่า search จาก Google อะนะคะ เดี๋ยวไว้อย่างไรเดี๋ยวอาจจะต้องแบบขอให้อาจารย์อ้อยนะคะ สุธิการกิจไกรวันที่ทำรายการ Custom Easy กับ Tax Easy เนี่ยค่ะ อธิบายเคสการเปลี่ยนแปลงประวัติการเปลี่ยนแปลงให้เราฟังกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะแต่โดยรวมสรุปก็คือวงเล็บ 21 เขตปลอดอากรเนี่ยค่ะ ถ้าเดิมอ่านประมวลรัษฎากรเก่าๆ เราอาจจะเจอคำว่าเขตอุตสาหกรรมส่งออกนะคะ แต่ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นเขตปลอดอากรก็คือ FTZ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลมาจากกรมศุลกากรนะคะ เว็บไซต์กรมศุลกากรสามารถสแกนอ่านเพิ่มได้ เดี๋ยวจะมีสไลด์ถัดไปที่จะอธิบายข้อมูล ทั้งหมดเนี่ยจะเอามาจากกรมศุลกากร แต่คราวนี้เราจะกลับมาที่นิยามของกรมสรรพากร 77/1 วงเล็บ 21 ของเราก่อนว่า 77/1 วงเล็บ 21 FTZ นะคะเขาบอกว่าเขตปลอดอากรหมายความว่าเขตปลอดอากรตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากร ซึ่งตรงนี้ก็คือ free zone นั่นเอง เวลาเราพูดภาษาไทยเราก็จะ free zone เขตปลอดอากรเนี่ยตรงนี้คือความนิยามตัวสีเขียว แต่ถ้าเขตปลอดอากรข้างหน้าเนี่ยไม่ใช่แค่ตัว free zone ธรรมดา แต่มันหมายความรวมถึงเขตอุตสาหกรรมส่งออกตามกฎหมายว่าด้วยการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยด้วย ก็คือกนอ.นะคะ ดังนั้นตามนิยาม 77/1 เขตปลอดอากร FTZ จึงหมายความถึง 3 เขต จริงๆแล้ว 3 เขต 3 สีนี้นะคะ 1 ก็คือเขตปลอดอากรตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากรก็คือ free zone 2 สีน้ำตาล เขตอุตสาหกรรมส่งออกตามกฎหมายว่าด้วยการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ก็คือกนอ.หรือว่า IEAT หรือบางคนก็เรียกว่าฉันกินฉันดอเด็กนะ ก็จะไปขำๆกันนะคะ ก็เรียกเป็น IEAT ขอประทานอภัยกนอ.นะคะ ไม่ได้ตั้งใจนะคะค่ะ และสุดท้ายสีม่วงค่ะ ก็คือเขตที่มีกฎหมายกำหนดให้ยกเว้นอากรขาเข้าด้วย ก็ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ภายใต้นิยามของเขตปลอดอากร ดังนั้นถ้าเกิดเดี๋ยวเราอ่านกฎหมายไปเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่ม ถ้าเขาพูดถึงเขตปลอดอากร ไม่ได้หมายความถึงแค่เขตปลอดอากร มันต้องหมายความถึงกนอ.หรือเขตอื่นที่มีกำหนดให้ยกเว้นอากรขาเข้าด้วย ภายใต้นิยาม 77/1 วงเล็บ 21 ของเรานะคะ คราวนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวนอกจากเรื่องของสรรพากรเนี่ยแค่นี้เลยมาตรานี้ วงเล็บนี้นะคะ อนุมาตรานี้บอกแค่นี้แหละ แต่เดี๋ยวก็จะพาไปอ่านของที่ศุลกากรเขียนไว้เพื่อความเข้าใจว่า เอ๊ะ มันคืออะไรกันบ้างนะคะ เขตปลอดอากรค่ะ อันนี้เรามาดูตัวสีเขียวก่อนเนาะ เขตปลอดอากรตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากร หมายความถึงอะไร ก็คือหมายถึงตัว free zone นะคะ ซึ่ง free zone ตรงนี้ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์มากขึ้นเนาะ อย่างที่ตอนเกริ่นไปตอนแรกว่า ก็จะได้สิทธิประโยชน์ทางศุลกากรเรื่องของอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม กิจการอื่นที่เป็นประโยชน์แก่เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยมันก็คือเขียนไว้กว้างๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตัวเขตปลอดอากรเนี่ยก็คือผู้ประสงค์ที่จะจัดตั้งเขตปลอดอากรต้องได้รับอนุญาตจากอธิบดีก่อนนะคะ อย่างตัวอย่างในรูปเนี่ยก็จะเอาตัวของอมตะมาให้ดูนะคะ ของอมตะที่เขามีเขตปลอดอากร free zone นะคะ อารมณ์เขินเขตปลอดอากรนะคะ อาจารย์อ้อยบอกว่าอารมณ์เหมือนแบบ อย่างแค่รูปเนี้ยอมตะเป็นผู้ใหญ่บ้าน เอาที่ดินของอมตะใช่ไหมคะ เอาที่ดินของเราเอาไปจดว่าโอเค ที่ดินโซนนี้ของเรานะ จะขอ ให้ได้รับ อนุญาตเป็นผู้ประกอบการในผู้ประกอบกิจการในเขตปลอดอากร ก็คือเหมือนแบบว่า ขออนุญาตว่าเดี๋ยว area เนี้ยจะเป็นเขตปลอดอากรนะ ไปขออนุมัติ และพออมตะได้อนุมัติอะค่ะ หลังจากนั้นบริษัทอื่นๆกขคถ้าต้องการไปเป็นผู้ประกอบการในเขตปลอดอากร ก็ขอผู้ใหญ่บ้านเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านอมตะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านทั่วไปนะคะ ซึ่งตรงเนี้ย เราจะต้องมีคนตั้งก่อนว่าเอกชนตัวนี้ใครจะเป็นอาจจะตั้งเขตปลอดอากร และหลังจากนั้นบริษัทต่างๆ ก็ขอเข้าไปอยู่ใน area ของเขา พอเราเข้าไปอยู่ใน area ของเขาก็ถือว่าเราอยู่ใน free zone เรียบร้อยแล้ว ก็คืออยู่ในเขตปลอดอากร นะคะ ซึ่งเขตปลอดอากรนะคะ จะมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง เนาะจะมีเรื่องของการได้รับยกเว้นเนาะเมื่อเราเอาของเข้ามายกเว้นอากรขาเข้า ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มตอนนำเข้ามาในประเทศไทยเนาะหรือของออกตรงนี้ก็ได้รับยกเว้นอากรขาออกกรณีที่มีอากรนะ แต่ว่าปกติประเทศไทยเราไม่ได้มีอากรอยู่แล้วมีอยู่แค่ประมาณสัก 4-5 ชนิดที่อาจารย์อ้อยเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมงาช้างไม้อะไรสักอย่างเนี้ยนะคะค่ะ ซึ่งตรงนั้นนะก็จะได้รับยกเว้นด้วย แล้วก็มีเรื่องของหากนำเข้าของเข้าไปในเขตปลอดอากร ก็จะได้ให้รับการยกเว้นหรือว่ามีการคืนอากรได้ โดยถือว่าของนั้นส่งออกไปนอกราชอาณาจักรนะคะ และได้รับยกเว้นภายใต้กฎหมายของศุลกากรอีกมากมายนะคะ รวมทั้งการนำวัตถุดิบหรือการนำของอะค่ะเข้าไปในเขตปลอดอากรเพื่อผลิตผสมประกอบบรรจุ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งออกไปนอกราชอาณาจักรอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะได้รับยกเว้นเหมือนกันนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ขยายกว้างกว่า EPZ นะคะ ตรงนี้ก็เลยเขตปลอดอากรของศุลกากรนิยามโดยประมาณก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ทั้งหมดเอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ของศุลกากรนะคะ ตัวนี้สแกนอ่านได้นะคะ คลิกตรงนี้เขตปลอดอากรก็จะเจอข้อความที่ก้อยตัดออกมาบางส่วนให้อธิบายให้ฟังนะคะ และเดี๋ยวอีกอันหนึ่งที่เราจะไปดูก็คือเขตประกอบการเสรีนะคะ ก็คือมีอะไรบ้างนะคะ เขตประกอบการเสรีนะอะไรมาและก็คือคำว่า Free Trade Zone มาแล้วนะคะ Free Trade Zone ก็คือ FTZ ของทาง สรรพากรเนาะเขตปลอดอากรตรงนี้ ดังนั้นหลักการทั่วไปนะคะ หลักการทั่วไปนะคะก็คือเขาบอกว่าอะไร เขตประกอบการเสรีก็จะประกอบด้วยการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ก็คือตัวสีน้ำตาลของกรมสรรพากรถ้าเราเทียบกันเนาะซึ่งพื้นที่การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสีน้ำตาลเนี้ยก็แบ่งออกเป็นอีก2ลักษณะเนาะก็คือพื้นที่อุตสาหกรรมทั่วไปกับพื้นที่ประกอบการค้าเสรีนะคะก็คือเขตอุตสาหกรรมส่งออกเดิมนั่นเองนะคะตรงเนี้ย Free Trade Zone จึงประกอบด้วยกนอ.ด้วยก็คือเราถ้าเป็นภาษาไทยเขาก็จะเรียกFree Trade Zone ของศุลกากรนะเขาก็จะเรียกว่าเขตประกอบการเสรีเนาะถึงแต่ว่าของเราเราก็จะเรียกเขตปลอดอากรนะคะก็อาจจะแบบเงิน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 นิดนึงนะคะอ่ะคราวนี้ เขตอุตสาหกรรมส่งออกตามการนิคมอุตสาหกรรมกนอ.ค่ะเขาก็จะมีสิทธิประโยชน์เหมือนคล้ายๆกันกับเขตปลอดอากรนะคะก็มีเรื่องของการยกเว้นอากรขาเข้าภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีสรรพสามิตต่างๆซึ่งของที่นั้นเอาเข้ามาเพื่อผลิตและนำเข้ามาในราชอาณาจักรและนำเข้าไปในเขตของกนอ.ของเขตประกอบการค้าเสรีด้วยนะคะแล้วก็จะได้รับยกเว้นอากรขาออกภาษีมูลค่าเพิ่ม ในการนำเข้ายกเว้นการคืนภาษี อากรของที่นำเข้าก็จะได้รับสิทธิประโยชน์เช่นเดียวกันกับเขตปลอดอากรเลยนะคะ ก็เป็นสิทธิประโยชน์หนึ่งนะคะของกนอ.ซึ่งปัจจุบันนะคะมีกนอ.อยู่แล้วเนี่ยทั้งหมด 12 พื้นที่นะมีอยู่ 12 แห่งนะคะ อันนี้ก็ไป search รูปมาดูว่าโอเคเนี่ยลาดกระบังเห็นไหมคะอันนี้โลโก้กนอ.นะโลโก้กนอ.เวลาเมื่อกี้ free zone เราก็ไปอยู่ในผู้ใหญ่บ้านอมตะอมตะเป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมคะตั้งเขต free zone เราเข้าไปอยู่ใน free zone ก็คืออยู่ในเขตปลอดอากรสีเขียว นี้ ส่วนอันเนี้ยก็คือการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านเองเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านแบบใหญ่กว่าใหญ่ใหญ่ไม่ใช่ใหญ่กว่าเราไม่เทียบกันนะมันเป็นผู้ใหญ่บ้านอีกบ้านหนึ่งซึ่งก็จะมีอีก12โซนที่ไปอยู่ภายใต้ผู้ใหญ่บ้านใหญ่ <laughs> อีกทีหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรใหญ่กว่าผู้ใหญ่บ้านเขาเรียกอะไรนายอำเภอหรืออะไรไม่แน่ใจอ่ะประมาณนั้นนะคะ ก็จะมีเขตประกอบการค้าเสรีตั้งอยู่ในกนอ.อยู่ในกลุ่มของกนอ.เนี่ยมีทั้งหมด 12 แห่งนะคะ อ่ะจบแล้วนะคะ คราวนี้ถ้าใครอยากจะเข้าใจเรื่องของคลังสินค้าทัณฑ์บนความแตกต่างของเขตปลอดอากรเนี่ยต่างกันอย่างไรนะคะ มีอาจารย์อ้อยมีพูดถึงไว้อยู่นะคะ แต่ในส่วนของกนอ.ยังไม่เคยทำ EP เทียบเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะทำ EP เทียบว่าเอ๊ะมันต่างกันยังไงบ้างไหมแล้วก็ประวัติของ การเปลี่ยนแปลงเนาะ EPZ กับเป็น FTZ เนี่ยมันเป็นมาอย่างไง อันนี้เดี๋ยวจะขอติดไว้ 2 EP นี้แล้วเดี๋ยวจะทำให้ชมกันนะคะค่ะ แล้วก็ นอกจากเรื่องของการมันแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เรื่องของกฎหมายการเปรียบเทียบค่ะ ระหว่างศุลกากรและสรรพากรนะคะ กรณีมีการขายสินค้าเข้าเขตปลอดอากร free zone ก็มีจัดอัด tax case study ไว้แล้วนะคะ สามารถสแกนแล้วก็เข้าไปเรียนได้หรือดูที่สารบัญ และก็นอกจากนำเข้าก็จะมีส่งของออกจาก free zone ก็มีเหมือนกันอยู่ที่ EP 7 นะคะเนี่ย EP 7 มันจะมี2 part part 2กับ part 1เนาะส่งออกแล้วก็นำเข้านะคะ สามารถเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะคะค่ะ เพราะวันนี้เราสอนเรื่องนิยามแล้วเราจะยังไม่ได้เจาะลึกในรายละเอียดค่ะ อ่ะจบแล้วค่ะนิยาม 77/1 วงเล็บ 21 นะคะ เขตปลอดอากร ตั้งเป้าหมายเรียนด้วยกันวันละมาตรากับ Tax-EZ นะคะ มาทำให้เรื่องภาษีเป็นเรื่องง่ายด้วยบริการของ Tax-EZ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจประมวลรัษฎากร และนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องครับ แล้วคุณล่ะ สมัครหรือยังครับ